Hi สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amppann กันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้วันที่ สามสิบ ตุลาคมได้ฤกษ์กันสักทีสำหรับการดู เอ็ม วี Transformer ของน้องน้อง BUS ค่ะทุกคนเนื่องจากว่าเพลงมันปล่อยมาออกมาก่อนแล้วเนาะแล้ว เอ็ม วี อ่ะยังไม่มาซึ่งวันนี้ก็ได้ดู เอ็ม วี กันแล้วค่ะทุกคนมาดูกันว่า Transformer อ่ะจะเป็นยังไง ซึ่งทางเราเนี่ยก็ได้ไปแฟนคอนที่หาดใหญ่มานะคะ ก็ได้ไปดู performance บนเวทีของเพลง Transformer จริงๆมาแล้วก็คือมันแบบดุดันแข็งแรงมาก แล้วก็เป็นเพลงที่แบบว่า up level ไปอีก step ก็คือโตขึ้นมาอีกอีกนิดนึง <laughs> โตขึ้นมาอีกจึงหนึ่งอะไรประมาณนี้ ซึ่งก็ชอบมากๆตอนตอนในคอนนะเนาะงั้นเราไปดูกันค่ะ เอ็ม วี มันจะแบบว่าแปลงรุ่งแปลงร่างอะไรยังไงบ้าง เพราะว่าใน teaser มีแบบว่าเป็นรถ ไปดูกันค่ะทุกคน ไป วู้เพิ่มพลังเพิ่มพลังแปลงร่าง ว้าชอบชอบท่อนนี้เปิดของคุณมาก แล้วมาได้ไทยต่อ เนี่ยโอ้จะบอกว่าชอบท่อนนี้ของอืม <laughs> ของเด็กมากตอนคอน พี่แชมมาก อูภูโคตรหล่อเลย มาโอ้โหแล้วดูกล้ามคุณดิจะบ้า นี่มันแปลงร่างเป็นรถ เออ โอ้เอเอโอ้โห โอ้ my god อะไรมันอยู่ที่คางนะ ไม่อยากจะพูดเลยว่าพี่แชมป์มาก โอ้ my god โอ้ยโคตรเท่เลยอ่ะ จะบ้า โอ้ยมันต่อสู้เหรอ มันอะไร โอ้ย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  มีบอกนะ เป็นฉากต่อสู้ฟาดนี่ ตายเกลื่อน โห นี่ เรามันไม่ได้ติดแอค แอคมันติดเรา แล้วมันต้องเป็นแก๊งนี้ ดูดิ แก๊งสุดหล่ออ่ะ เออ คนพูดก็ไม่ทำ ฮ่าฮ่าโอ้ย โอ้ เฮ้ย พี่ตกจากฟ้าแบบ โอ้โห โอ้ my god ชุดขาวนี่ดีมาก โอ้ my god โอ้ my god จะบ้า เอเอเท่มาก ให้ตายเหอะ แปลงร่าง ตึง นี่ โอ้ แบบ เอ็ม วี ที่ใช้แสงเยอะมาก ปาดปูดปูดปาด ไป เออ โห จังเท่เหมือนกันเนี่ย โอ้ มันเท่ทุกคนเลย โอ้ my god โอ้ พี่แชม <laughs> ยังไม่หยุด ยังไม่หยุดกับน้องเน็กนะคะเนี่ยตอนเนี้ย ว้าว Transformers จบไปแล้วนะคะกับ เอ็ม วี Transformer คือเออมันเลิศ คือเป็นแบบโลกอนาคตเวอร์แบบมาแบบตอนแรกก็ตอนแรกเข้าใจว่ามีแค่ชุดดำแล้วตอนชุดขาวออกมาคือโอ้ my god มากเหมือนตกสวรรค์แบบ หล่อมากเปิดมาเป็นม้าแล้วต่อด้วยภูแล้วภูตรงนั้นคือหล่อมากส่วนแบบ part แรกๆอ่ะก็คือทางนี้เทใจให้พี่แช่มน้องเน็กมากๆเพราะว่าแบบหล่อมากแบบเห็นทั้งแต่คือจริงๆอะตอนฟังอะชอบท่อนนี้และตั้งแต่แรกแล้วแล้วก็มารู้ว่าพอเป็นเน็กอะแล้วตอนเน็กเต้นอะมันแบบ energy ล้นมากแบบชอบมากส่วนเอเอคือหล่อมาก เป็นเอเอที่โตขึ้นกว่า LIAR อีกนิดนึงคือหล่อมากโอ้คุณพี่คือแบบตอน มานางใส่แว่นอะไรแกคือแบบโอ้ my god หล่อมากส่วนคนอื่นๆก็คือแบบทำได้ดีทำถึงอยู่แล้วเพราะว่าน้องขุนเนี่ยคือหล่อสะบัด หล่อไม่รู้จะหล่อยังไงแล้วส่วนคอปเปอร์คือลุคการแต่งหน้าคอปเปอร์แบบ เอาอยู่ตั้งแต่ LIAR ที่ฉันชอบมาตลอดอะอะไรเงี้ยคือคนอื่นอะคือดีเหมือนกันหมดฮาร์ดก็ดีเท่ตอนที่เป็นช็อตฮาร์ดไทภูป่ะแล้วก็คอปเปอร์ฮาร์ดไทภูคอปเปอร์อันนั้นคือแบบสุดหล่อสุดหล่อเลยคือแบบดีมากจินวุกก็ดีตอนท่อนท่อนแรกท่อนแรกตรงนั้นอะก็ดีเพราะที่เป็นจินวุกต่อด้วยจังอันนั้นอะก็ชอบเหมือนกันคือแบบชอบหลายอันมากตรงตรงเพลงเนี้ยนะแต่ว่ามาร์กอะไอ้ที่ฉันขำมาร์กอะว่าตรงที่มันมีไอ้ตรงที่คางอะแล้วฉันอะไปเห็นในเอ่อ X ใช่ไหมว่าเออเหมือนเพลงอะไรนะชาวนากับงูเห่าปะมันตลกมากเลยฉันก็จะขำขึ้นมาเพราะว่าภาพมันแบบเขาเอาสองภาพมาเปรียบเทียบกันแล้วมันตลกอ่ะแต่ว่าแบบคือมาร์กก็เท่เหมือนกันครูแต่ว่าชอบตอนชุดขาวมากโอ้อลังอึ้งตะลึงส่วนเพลงนี้ก็ดีเพราะว่าเราเราเราหมอ บี เอส ทุกคนน่าจะเคยได้ยินได้ฟังกันอยู่แล้วแล้วก็เคยอาจจะเห็นคลิปในคอนอะไรเงี้ยอยู่แล้วเนาะซึ่งมันดีมากๆเลยแล้วก็ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะก็อยากจะฝากเพลง Transformer ของน้องๆ BUS ด้วยนะคะแล้วก็เหมือนพี่แอคดำเขาจะกระซิบมาว่าถ้าครบหนึ่งล้านวิวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยจะมีอะไรออกมาไม่รู้ยังไงยังไงก็ฝาก BUS นะคะไปปั่นวิวกันด้วยนะคะเพราะว่าหลังจากนี้เดี๋ยวเราก็จะไปวนฟังแหละทุกคนก็สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนเจอกันใหม่ reaction หน้าหรือว่าคลิปหน้านะคะฝากกดติดตามด้วยนะบ๊ายบาย